คอนเสิร์ตก็ได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้วราว 40 นาทีนะคะก็มีเสียงของเหล่าอากาเซ่ค่ะดังกระหึ่มออกมานอกสนามอยู่เป็นระยะค่ะโดยคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะก็มีอากาเซ่เข้าร่วมรับชมราว 10,000 คนหรือหลักกว่า 10,000 คนนะคะแล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ของ GOT7 เลยก็ว่าได้ค่ะ แฟนคลับของศิลปินวง GOT7 ซึ่งพวกเขานะคะมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าอากาเซ่ยังคงหลั่งไหลเข้ามาที่สนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานเพื่อรับชมคอนเสิร์ต GOT7 ที่ถูกจัดขึ้นในรอบ 5 ปีไม่ใช่แค่ผู้ที่มีบัตรคอนเสิร์ตที่เดินทางมาที่นี่เท่านั้นนะคะแต่ยังมีกลุ่มอากาเซ่อีกจำนวนไม่น้อยที่แม้ว่าจะไม่มีบัตรแต่ก็ยังเดินทางมาร่วมงานเพื่อซึมซับบรรยากาศจากด้านนอกสนามค่ะ อย่างอากาเซ่คนนี้นะคะเปิดเผยว่าแม้จะไม่มีบัตรแต่ก็ตั้งใจมาปูเสื่อนั่งฟังเสียงของศิลปินที่ชอบอยู่ด้านนอกซึ่งได้เดินทางมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ไม่ทัน
ใช่กดบัตรไม่ทัน
ก็เลยมานั่งแบบนี้
ใช่
อย่าง
ขอฟังเสียงก็ยังดี
ปูจะปูแบบนี้จนถึงจบ
ใช่จบ
คอนมันเริ่มแล้วมันจบกี่โมงคะ
ไม่แน่ใจว่าเขาจะต่อหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แล้วปกตินี่ประมาณ4 ชั่วโมงไหม
ใช่ค่ะที่เคยไปดูของน้องแบมมา
แต่ถ้าฝนตกค่ะยังจะนั่งอยู่นี้ไหมเนี่ย
ก็ ไม่แน่ใจถ้าฝนตก
เตรียมร่มมาไหม
เอาหมวกเตรียมหมวกมา
นอกจากกลุ่มแฟนคลับแล้วจากการสังเกตโดยรอบจะพบเห็นคนบางกลุ่มที่มีลักษณะต่างจากกลุ่มอากาเซ่ จะยืนปะปนไปกับกลุ่มแฟนๆพร้อมตะโกนประกาศขายบัตรคอนเสิร์ตเป็นระยะจากการสอบถามจากกลุ่มแฟนคลับก็พบว่าราคาบัตรสูงกว่าที่ขายในเว็บไซต์ทางการเฉลี่ยประมาณ 2,000 บาทขึ้นไป ขณะที่บรรยากาศภายในก็เต็มไปด้วยเหล่าอากาเซ่เดินจับจ่ายซื้อของที่ระลึกจากบูธต่างๆแต่จุดที่มีแฟนคลับต่อแถวยาวที่สุดกลับเป็นบูธจำหน่ายเครื่องดื่มนอกจากทางผู้จัดมีกฎห้ามนำเครื่องดื่มและขวดน้ำเข้าไปภายในงาน
มาไปมาหลายคอนแล้วค่ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นรวมไง
เป็นรวม
อ่าที่รอมาแล้ว
น่าส่วนใหญ่เป็นดี
รอมาตั้งนานใช่แล้วใช่
ความรู้สึกยังไงบ้างขอ มีสักทีนะมีน้องบอกว่าอยากมาจัดคอนใหญ่ที่นี่
ใช่
ความรู้สึกเหรอ เสียใจอะที่ไม่ได้เข้าไปในนั้นนะ <laughs> เสียใจ
สักวันเลยเหรอสองวันไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
กดยากมากเลยเหรอ
กดยากมากปกติเป็นคนที่กดได้ตลอด
ยาก ปกติกด
ทุกคน
เตรียมใช่ไหม
ได้ตลอด
ใช่เซียนในการกดตลอดแต่ปีนี้ไม่
ใช่
ไปพลาดตรงไหนอ่ะ
ได้
คิดว่ามันพลาดยังไงอ่ะ
พอถึงคิวปุ๊บกดไปเต็มเลย
เออ เต็มเออ คนจองหมดไม่มีหลุดด้วย
อืม
ปกติบางครั้งเราจะได้พอจากบัตรหลุด
ใช่
ช่วงที่เขายังไม่จ่ายกันแล้วบัตรหลุดเงี้ยเราก็จะได้จังหวะนั้นอะกดได้แต่รอบยังไม่ได้เลยใช่
ความหวัง
เหมือน
ทั้งสอง
ทั้งสองครั้งเลยรอบแรก
เขาให้กด รอบแรกใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็มีอีกรอบหนึ่ง
ส่วนการจราจรโดยรอบพื้นที่นะคะพบว่ารถเริ่มหนาแน่นการจราจรเริ่มติดสะสมตั้งแต่ช่วงก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่มต้นขึ้นโดยเฉพาะถนนรามคำแหงพบว่ามีจักรยานยนต์รับจ้างจำนวนมากเข้ามาตั้งแถวเพื่อรอรับส่งลูกค้าหลังจบคอนเสิร์ต จากการสอบถามข้อมูลพบว่าค่าบริการส่วนใหญ่จะเริ่มต้นขึ้นที่50 บาทแม้จะมีระยะทางประมาณ2 กิโลเมตรและราคาจะสูงขึ้นหลายเท่าตัวเมื่อเป็นช่วงคอนเสิร์ตจบลงคนที่ต้องการเดินทางกลับซึ่งราคาก็จะเริ่มต้นขึ้นที่120 บาทในระยะทางเท่าๆกันหรือราว2 กิโลเมตรค่ะ ขณะที่จากการตรวจตราของเจ้าหน้าที่เพื่อปราบปรามผู้ที่คิดราคาค่าโดยสารแพงเกินจริงหรือการตั้งวินนอกป้ายเท่าที่ทีมข่าวสังเกตในพื้นที่ราว3 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะก็ยังไม่พบเห็นเจ้าหน้าที่ปรากฏตัวหรือลงพื้นที่บริเวณนี้ค่ะ ค่ะคุณเจษฎาคุณวันวิสาคะณขณะนี้นะคะทางอากาเซ่ก็ยังคงเพลิดเพลินกับการแสดงของ GOT7 อยู่ในคอนเสิร์ตค่ะส่วนการจราจรโดยรอบพื้นที่ขณะนี้ก็ยังพอคล่องตัวได้นะคะแต่ว่าหลังจากจบคอนเสิร์ตค่ะคาดว่ารถจะเริ่มติดแล้วก็สะสมมากขึ้นค่ะก็อยากจะแนะนำให้กับเหล่าแฟนคลับหรือใครที่ยังคงรับชมรายการของเราอยู่นะคะก็อยากจะแนะนำอีกหนึ่งเส้นทางค่ะนั่นก็คือการโดยสารโดยรถสองแถวค่ะที่จะให้บริการที่ถนนรามคำแหงเชื่อมต่อไปยังลาดพร้าวเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรได้ค่ะ